วันที่ดอกไม้บานและร่วงโรย มีนานั่งอยู่ริมหน้าต่างบานใหญ่ มองดูรถราที่เคลื่อนไหวไม่หยุดในเมืองกรุงวันนี้เป็นเพียงวันพุธธรรมดา แต่มวลความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ถูกก็ไหลเข้ามาในใจเธออย่างแผ่วเบา เสียงเพลงเศร้าบรรเลงเบาๆจากลำโพงบลูทูธข้อความเข้าเป็นเพียงเรื่องตลกจากเพื่อนร่วมงาน แต่มีนารู้สึกถึง ความเงียบที่ซ่อนอยู่ใต้เสียงอึกทึกทั้งหมดนี้ เธอพยายามจะสลัดความรู้สึกนั้นทิ้งไป ทันใดนั้นโทรศัพท์ก็สั่นอีกครั้ง คราวนี้เป็นข้อความจากคนที่ไม่ค่อยได้คุยด้วยชื่อของ นิน เพื่อนรักสมัยเด็กปรากฏขึ้นพร้อมประโยคสั้นๆ ที่ทำให้โลกของมีนาหยุดหมุน นินจากไปแล้วอย่างกระทันหัน ความจริงเข้ามากระแทกอย่างรุนแรง ความไม่เที่ยงแท้ของชีวิตปรากฏชัดเจนต่อหน้าต่อตา เสียงฝนเริ่มเทลงมานอกหน้าต่าง เหมือนกับฟ้าเองก็กำลังร่ำไห้ไปกับเธอ น้ำตาไหลออกมาอย่างเงียบเชียบ มีนาอนุญาตให้ความเศร้าทำงาน แต่ก็รับรู้ถึงมันอย่างชัดเจน นี่คือความทุกข์ นี่คือความสูญเสีย และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกสิ่งที่ไม่ยั่งยืน ฝนโปรยเบาลง เสียงหยดน้ำกระทบพื้นเป็นจังหวะช้าๆ ความไม่เที่ยง เธอคิดถึงคำนี้ มันไม่ใช่เพียงแนวคิดในตำรา แต่มันคือความจริงอันโหดร้ายและอ่อนโยนที่สุดของจักรวาล มีนาหลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ สัมผัสถึงลมหายใจที่เข้าออกอย่างเป็นจังหวะ ร่างกายยังอยู่ที่นี่ ในขณะที่ความคิดวิ่งวนอยู่กับอดีตและอนาคต เธอปล่อยให้ความเศร้าเป็นเพียงผู้มาเยือน ไม่ใช่เจ้าของบ้าน ความรู้สึกเหล่านั้นก็เหมือนเมฆฝนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ เมื่อความสงบเข้ามาแทนที่ เธอรู้ว่านินจะอยู่ในความทรงจำเสมอ มีนาลุกขึ้นหยิบดอกไม้สีขาวดอกหนึ่งที่เธอเก็บไว้ในแจกัน ดอกไม้สีขาวที่สื่อถึงการเริ่มต้นและการอำลา เธอวางดอกไม้นั้นไว้ข้างภาพถ่ายเก่าของเธอกับนินใจของเธอเบาขึ้นความเศร้ายังอยู่ แต่มันมาพร้อมกับความเข้าใจและความรักที่บริสุทธิ์ เสียงนกร้องยามเช้าตรู่ดังขึ้นวันใหม่ได้เริ่มต้นแล้ว